สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็น วันหยุดของหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณเกิด ราศีอะไรนะครับ เพราะวันนี้ผมจะพยากรณ์ ภาพรวมในช่วงของสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือในช่วงของหลังจากวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไปนะครับ ก็คือช่วงของสัปดาห์ ที่จะถึงนี้นั่นเองก็คือช่วง สัปดาห์ใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วงของต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมนะฮะคนไหนเกิดราศีอะไรนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ เช่นราศีเมษพฤษภเมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร และก็กุมมีนนะครับ ผมก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ผมซินแสหลี่หมงก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณที่หลายๆท่านเข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับ คนไหนต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีค่าครูนะครับ ก็ของผมนะครับก็รับดูดวงทั้งวันเดือนปีเกิดลายมือ โหงวเฮ้งไพ่ยิปซีแล้วก็จิตพลังใบไม้นะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวง และก็เสริมที่อยู่อาศัยรวมไปถึง ที่ทำงานคุณด้วยนะครับหรือสถานที่ประกอบการของคุณด้วยเช่นกันนะครับและรวมไปถึงกับอีกเรื่องหนึ่งของความเชื่อก็เรื่องการจับพุทธคุณพระเครื่องนะครับบางคนอยากจะมีพระเครื่องดีๆและยังไม่มั่นใจว่าพุทธคุณนี้ดีหรือเปล่าหรือมีพุทธคุณจริงหรือเปล่าผมก็รับตรวจเช็คพุทธคุณเช่นกันนะครับรวมไปถึง พุทธพาณิชย์ด้วยและก็รวมไปถึง พุทธคุณด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระสากลด้วยและไม่สากลด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่ความศรัทธาของเรานะครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ช่วยกดไลค์ไปตามกลุ่มหรือหน้าวอลตัวเองก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ระบบ Facebook เนี่ยค่อนข้างลดฟีดหรือลดการมองลงมานะครับก็เลยบางครั้งเนี่ยอาจจะ บางท่านก็อาจจะเห็นผมบ้างบางครั้งก็ไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ถ้าขอเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ตอนนี้นะครับวิกฤตการณ์เรื่องของโรคระบาดโควิดเนี่ยก็ยังคงหนา สาหัสสากันอยู่เพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมีการ แพร่ไปทั่วโลกและแถมมีการกลายพันธุ์ด้วยนะครับก็หลายสายพันธุ์มากเหลือเกินณเวลานี้นะครับเราจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตรวจสอบพื้นที่ไปแหล่งที่จำนวนคนไม่มากมายนะครับแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องที่มันมีความจำเป็นกับการดำเนินชีวิตของเราจริงๆนะครับเราก็ พยายามมีแมสปิดปากพยายามล้างมือบ่อยๆหรือมีเจลล้างมือประกอบกับการทิ้งระยะห่างเวลาเจอกันก็ทิ้งระยะสักนิดนึง สักเมตรหรือเมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและก็คนรักของเรานะครับผม เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มใน1กลุ่มจะมี3ราศีนะครับ3ราศีว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ที่จะถึงเนี้ยจะต้องมีเรื่องอะไรเด่นนะครับหรือไม่ต้องมีเรื่องอะไรที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะครับดวงชะตาต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆนะครับแค่ไม่ถึง 10% ของการดำเนินชีวิตเราแต่มันจะเป็นช่วงขนานในช่วงของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะครับในบางจังหวะบางโอกาสเราอาจจะต้องพึ่งชะตาชีวิตของเราในบางครั้งที่หาคำตอบได้ยากยิ่งหรือยิ่งยากนะครับเพราะว่า คนเราเกิดมาเนี่ย แน่นอนแหละต้องมีกรรมในอดีตที่เราจะต้องเกิดมาเพราะทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลนะครับทุกอย่างต้องมีเหตุและผลนะฮะแต่ดวงชะตามีไม่ถึง 10% ของชีวิตเราตัวเรา 90% เราต้องทำดีเข้าไว้หรือ ทำยังไงก็ได้เราต้องเกิดความมั่นใจให้กับตัวเองและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ทำความดีเข้าไว้และจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ากลุ่มแรกมีเรื่องของการเงินแหละที่ วิ่งหาวิ่งเต้นในการหาเงินทั้งที่เป็นช่วงต้นเดือน ก็จริงแต่ก็รู้สึก พยายามดิ้นรนในการหาเงินเพื่อหารายจ่ายนั่นเองนะครับเราก็ทำเท่าที่เราไหวไม่เช่นนั้นเราจะเครียดเปล่าๆนะครับในกลุ่มแรกก็คือมีราศีมีน ราศีมังกรและราศีเมถุนนะครับแต่เบาบางที่สุดก็คือราศีเมถุนนะครับตอนนี้นะครับเจ้าหนี้กำลังทวงหนี้คุณอยู่แต่เราก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้และประนีประนอมคุยกันให้ดีๆและรักษาสภาพที่เป็นอยู่ทางด้านจิตใจให้นิ่งเข้าไว้และจะดีนะครับวิธีเสริมดวงนะครับของกลุ่มนี้ให้พยายามให้ทานสัตว์ใหญ่ นะครับหรือหยุดทานสัตว์ใหญ่ได้ก็จะดีนะครับและหรือไม่ก็ให้บริจาคสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ไปวัดที่มีสัตว์ใหญ่ นะครับที่มีสัตว์ใหญ่เขาเลี้ยงสัตว์ใหญ่เอาไว้นะครับ แต่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายในช่วงของ ปลายสัปดาห์ก็คือประมาณช่วง ประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ไปและจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับแต่อย่าหงุดหงิดกับปัญหาที่มีอยู่ใจเย็นๆนะครับปัญหาจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับ จะเป็นหนักเรื่องของ การเงินนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้นะฮะก็คือมีราศีมีนราศีมังกรและราศีเมถุนนะครับแต่โดดเด่นและเบากว่าเขาเพื่อนก็คือราศีเมถุนนั่นเองนะครับผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับต่อมากลุ่มที่2แล้วนะครับผมคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับจะมัดระวังเรื่องของถ้า เรื่องของงานบางคนให้การคาดหวังกับเราสูงอาจจะมีข่าวเหมือนข่าวดีต้องระวังข่าวลวงนะครับต้องศึกษาหรือหาความรู้หรือไต่ตรองพิจารณาให้ดีๆไม่เช่นนั้นเรากำลังมีสิทธิ์โดนหลอกถ้าตอนเนี้ยคุณกำลัง ทำงานประจำอยู่และมีคนมาชักชวนลงทุนหรือเปลี่ยนแปลงงานเราต้อง พิจารณาให้รอบคอบไม่เช่นนั้นเรามีสิทธิ์โดนหลอกได้ในกลุ่มนี้นะครับจะไปหนักเรื่องของการงานการกระทำหรือการลงทุนก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์หูเบาและเชื่อคนอื่นนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็คือมีราศีสิงห์ราศีกันและราศีกุมนะครับราศีสิงห์ราศีกันและราศีกุมนะครับต้องระวังเรื่องข่าวลือบางเรื่องอาจจะทำให้คุณโดนหลอกลวงได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแล้วและให้ชวนการลงทุนต่างๆเลี่ยงได้ก็จะดีที่สุดเพราะสถานการณ์ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเหมาะสมในการลงทุนไม่มีอะไรหวือหวาถ้าเราความเป็นจริงนะครับต่อให้เขาจะมีหลักฐานที่อ้างอิงอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นไปได้ในช่วงของสัปดาห์นี้เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนพิจารณาใช้สติปัญญาและหาเหตุผลและเลี่ยงไปก่อนในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็คือมีราศีสิงห์ราศีกันและราศีกุมนะครับแต่ถ้าจะเบาบางที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีกันนะครับราศีกันจะเบาบางกับเขาหน่อยจะโดนหลอกโดนชักนำได้น้อยหน่อย นั่นเองนะครับถ้ากลุ่มนี้ เป็นไปได้ ให้ไปไหว้ เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงหรือไม่ก็ไปวัดที่มีแม่ชีไปถวายของนะครับหรือไม่ก็ไปทำบุญ ที่วัดที่มีแม่ชีหรือไม่ก็มีเทพเจ้าแม่กวนอิมเทพต่างๆที่เป็นองค์ผู้หญิงและจะเป็นการเสริมดวงในกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีกันนะครับที่โดดเด่น นะครับผมโอเคแหละผมผ่านกลุ่มนี้ไปนะครับผ่านไปแล้ว2กลุ่มนะครับผม เข้ามากลุ่มที่3แล้วนะครับ จะโดดเด่นเป็นเรื่องของอะไร นะครับจะโดดเด่นในเรื่องการ มุ่งมั่นความตั้งใจความขยันสิ่งที่เรารอคอยจะใกล้จะสำเร็จแล้วแต่เราต้อง เพิ่ม power ตัวเองให้มันมากขึ้นขยันให้มากขึ้นมีเกณฑ์จะขยับขยายในการลงทุนแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสภาวะโควิดแบบเนี้ยเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องพิจารณาดีๆแต่ถ้าในดวงบอกว่าขยาย ก้าวเขาเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์ที่จะขยับขยายได้ก็ลองดูนะครับแต่เราต้องดูให้ รอบด้านว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่านะครับหรือไม่มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงสถานที่ขายของหรือถ้าเกิดคนไหนเป็นลูกจ้างประจำอาจจะมีสิทธิ์โยกย้ายการทำงานหรือมีเกณฑ์จะได้ทำงานเพิ่มเติมจากที่ทุกทีไม่มี OT แต่ครั้งนี้จะมี OT หรือจะมีเรื่องของรายได้พิเศษเสริมเข้ามาถ้าไม่ได้การใช้เงินลงทุนที่เยอะก็ลงทุนได้นะครับในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็คือมีราศีพิจิกนะครับ พฤษภนะครับและราศีเมษนะครับพิจิกพฤษภและราศีเมษนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีพิจิกนะครับ ถ้า วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปไหว้ศาลที่เป็นศาลไม้นะครับศาลไม้ที่เป็นปู่ย่าตายายที่เป็นศาลเก่าแก่ในถิ่นที่คุณอาศัยอยู่นะครับลองไปขอท่านนะครับแล้วจะอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการลงทุนต่างๆรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวที่กำลังมีปัญหาอยู่จะได้รับการคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะครับก็พิจิกจะโดดเด่นกับเขา นะครับจะโดดเด่นกับเขาหน่อยนะครับก็ขอให้ตั้งใจและโชว์ power ของศักยภาพของตัวเองให้มากหน่อยนะครับขยันนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีพิจิกนะครับผมขอผ่าน กลุ่มนี้ไปนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะโดดเด่นหรือจะมีเรื่องอะไรที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับ กลุ่มนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์กับลูกค้าของคุณที่กำลังรู้สึกต่อรองนะครับหรือไม่ก็เจ้านายคุณถ้าเกิดคุณเป็นลูกจ้างประจำอยู่ต้องใช้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่มีอยู่ คือบอกเขาว่าบางทีปัญหาตอนนี้มันมีหลายด้านเราต้อง คือมันจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ความสามารถนั่นเองตอนนี้คุณต้องอดทนอดกลั้นกับปัญหาที่มีต่อให้เจ้านายคุณจะบ่นหรือจะว่าคุณคุณต้องอดทนไว้ก่อนนะครับปัญหาที่มีมันจะผ่านพ้นไปได้แต่ต้องเอาประสบการณ์ที่คุณมีอยู่คุณต้องใช้ความสามารถที่มีนั่นแหละให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดรวมไปถึงถ้าเกิดคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นการลงทุนทางธุรกิจเนี่ยคุณต้องโชว์ศักยภาพสินค้าของเราให้ดีและคุ้มค่าให้ลูกค้าคุณเห็นว่าสินค้าของเราคุ้มค่า ต่อการสูญเสียเงินไปบอกว่าสินค้าเราดีมีมาตรฐานอะไรประมาณนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณจะเจอแต่ลูกค้าที่ค่อนข้างเคี่ยวคือเหมือนว่าเขาต้องการให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดเพราะว่าตอนนี้ลงทุนอะไรไปมันก็มีความรู้สึกว่าคนที่เขาจะซื้อของกับเราเขาก็อาจจะมีเงินจำกัดนั่นเองนะครับ รวมไปถึง คนไหนเนี่ยคิดจะเปลี่ยนแปลงงานเราต้องมั่นใจในความสามารถของตัวเองด้วยนะครับตรงนี้จะไปหนักเรื่องของงานประสิทธิภาพและความสามารถของเราตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเน้นเลยว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราตั้งใจที่จะทำมาโดยตลอดนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีธนูกรกฎและราศีตุลนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎเนี่ยจะโดดเด่นนะเขาเพื่อนนะครับราศีนี้นะครับผม ถ้า วิธีเสริมดวงนะครับหลักง่ายๆคือถ้าเกิดคุณไหนคุณมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงหรือคนแก่นะครับที่โตกว่าเราเราควรเอาใจใส่เขาและจะเป็นการดีนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดจะทำบุญให้ไปวัดที่รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ห่างความเจริญนะครับวัดที่รู้สึกว่าอาจจะต้องได้รับการ บูรณาการก็คือเป็นวัดที่ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับในถิ่นฐานที่คุณอยู่เป็นวัดที่เหมือนจะออกล้างๆหน่อยไปทำบุญ นะครับที่นี่และคุณอาจจะได้เรื่องดีๆเข้ามาและจะได้อะไรที่มาเสริมดวงของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็พยายามพูดจาดีๆเข้าไว้นะครับ แล้วพยายามยิ้มมากๆและจะเป็นการดีในกลุ่มนี้นะครับผมก็กลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีกรกฎนะครับผมก็ ซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับตรงนี้ถ้าจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะฮะ ก็จะมีค่าครูแต่เราจะดูให้ครบหมดทุกเรื่องนะครับแล้วก็หาวิธีเสริมดวงในดวงชะตาด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ